ฝืนใส่นะครับมันก็จะเป็นรอยแบบนี้นะครับเห็นด้านออกมาข้างนอกนะครับตรงนี้นะครับ ใส่ไม่ได้แล้วฝืนใส่นะครับเนี่ยนะฮะมันจะเป็นรอยให้เห็นเลยนะครับว่า มันแทงเข้าไปไม่ได้นะครับเนี่ยฮะไม่แน่นนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ นี่ นะครับ ไม่แน่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการแก้ไขนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการแก้ไขนะครับ เห็นไหมครับเกิดรอยงอขึ้นนะครับใส่นี้เราจะแก้ไขยังไงนะครับจะให้มันสนิทนะครับ โดยการที่คุณต้องถอดตัวนี้ด้วยนะครับ ถอดตัวนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมถอดก่อนนะครับผม ไม่มีคนจับนะครับอาจจะก็ใช้ครีมนะครับ ใช้ครีมนะครับกดอย่างนี้นะฮะกดลงปุ๊บแล้วก็ดึงมันออกมานะครับ นี่นะครับออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ทำยังไงนะครับ เอาตัวเมื่อกี้มานะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปในรูนะฮะ ใส่เข้าไปในช่องนะครับ ใส่ให้ตรงช่องนะครับ ถ้าไม่ตรงช่องมันเอียงก็หาอะไรกดๆนะครับเดี๋ยวสักครู่นะมันต้องใช้สองมือนะครับ นี่ใส่ให้มันตรงช่องอย่างนี้นะครับนี่ เห็นไหมฮะ ใส่ให้มันอย่างนี้นะครับถ้าใส่ไม่ได้อย่าไปฝืนเอามือกระแทกเข้าไปนะครับมันไม่ได้นะครับ วิธีการใส่ตัวนี้นะครับผมใส่ให้มันลงร่องไปก่อนนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวใช้แบบมือเดียวก็ได้นะฮะเห็นไหมลงร่องแล้วนะครับต่อมา เอากิ๊บให้ลงรูนะครับตบกิ๊บลงไปก่อนนะครับ ตบกิ๊บลงไปก่อนเสร็จแล้วเห็นไหมฮะตรงนี้ จับให้ตรงแล้วกดลงไปเฉย นี่เห็นไหมแน่นเลยครับโอเคมันจะแน่นเลยนะครับ นี่ รอยไม่มีออกมาเลยนะครับเห็นไหมฮะ